สไตล์บุ๋มบุ๋มสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสไตล์บุ๋มบุ๋มนะคะ ใครอยากกินแกงเห็ดตามมาเด้อนะคะ คลิปนี้จะพาทุกท่านไปเก็บเห็ดป่านะคะ เห็ดป่ายูคานะคะ ไปสองที่นะคะ คลิปนี้ตามมาตามมาตามมา
จากบ้านได้ไงจ๊ะ
อืม ยายครึ่งกระตา
อืมไม่ใช่ครึ่งหรอก
ยายได้ครึ่งกระตาอยู่อนุผสมปูนากระมูล นี่เห็ดพึ่งเหรอ
อืม อืมอร่อยมาก
อร่อยมากเหรอ
มันไม่ขมนะ
เหรอ เห็ดพึ่งหวาน
อืมจึงคุยไปแล้วข้างเล็กแบบปรสนูน
กระมูล ยอดยอดผักติ้ว
อันนี้แถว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 ดูพิมพ์ยาหัง จ้ะ
ยายเบิ่งยายยาย
หน้าเต้นลงได้เกิดยาย
ยาย ยายพลิวได้เยอะสุด
เออ
เขาให้เขาให้
เขาให้เยอะมากเลย
หน้าเอ่ยหน้าเอ่ย
อันสีดำนะ
อ๋อนี่ไม่จ้าเอ่ย
ตั้งโอ้ยกี้อาจจะแบบกี้
นี่ไม่จ้าเรื่องอธิดำนะ ได้นมไอ้
ป่ายูคานะคะ มาหาเห็ดกันเด้อทุกคน นี่เก็บแล้วโอ้ยยังไม่ทันขอขอดูก่อนยาย
นี่ค่ะบานปีเลยหนังเฮ้ย นี่กี่วันเลียดเลี่ยม้เลย
เอ ยกอเดียวเนี่ยนะก็จะมีรอบเลยเนาะเวลามันจะขึ้นเนาะยายนี่นะคะเห็ดยูคาเอาเอาขาเขาไว้นะ เอาแต่ตัวไปนี่ค่ะยายอย่าทิ้งหนู ยายทิ้งหนู ยายทิ้งหนูทำไม แม่เวียนมาแล้วเจอแล้วได้อยู่ดอกสองดอกยายได้เยอะอยู่ยายเวียน เจอแล้วดอกนึงนี่เกิดจอดรถไว้ไหนอ่ะนึ่งแกงแล้วเหรอ
หนึ่งแกงน้อยๆหนึ่งแกง
ยายพลิ้วกับยายเปริงไหนดูกระป๋องเนี่ย
อ๋อมึงดูยังหน้าตัวนี้
แกงน้อยๆไม่นึ่งแกงเยอะ
ต้นรุ่น
แต่เราอยากไปกินเลยเขาพามานี่
นี่โอ้ยงามโอ้มันแตกขา
ไม่มีใครเอาหรอก
เหรอ
กินคนเดียว
มันขมเหรอ
ไม่อร่อยกว่าเม็ดขมอีก
เหรอ
แหละ
นี่เหรอ
เออ แกะเอาแซะเอา
โอ้ เห็ด เห็ดอันขาวอยู่ค่ะอันขาวเด้อปุอันมันมีสีขาวกับสีเหลืองบ่สีม่วง
สีขาวกับสีม่วง อันขมกับอันแซ่บ
บ่ อันนี้อันแซบใช่ไหมสีขาว
แซ่บอัน
อู้อันแซบเด้อสีขาวนี่แม่ทุกคน
บัตรเริ่มไหนมาจ๊ะ
นี่วันนี้ทีมหาเห็ดเด้อทุกคนยายปรองยายสวยยาย ยายพลิ้วยายยายเวียนนะจ๊ะสามคนจ้ะสี่ห้าคน โอ้ทุกคนขาวๆเห็นไหมนั่นนะ เห็ด
เขาแซะให้ <laughs> ไม่มีอะไรแซะ
เห็ด
โอเคยืดที่อันวิ่งก็ยืดแต่ขา
เห็ด เห็ดขาวเห็ดยูคานี่สีขาวทุกคนขาวสวยมากเลย อืม แม่เลยโตเวียนไม่ก็กอดวงแหวนนี่ เห็ด นี่เห็ดยูคาขาว
เล่า
โอ้หอยนู้ตบเตียหอย โต โอ้แม่จ๋าบานตรุน โอ้เต็มครึ่งถุงแล้วได้พอแกงแล้วเก็บยานางไปด้วยยาย
เออเดี๋ยวก่อน
ทีมจักรยาน มาแล้วมาแล้ว คนมาหาเห็ดเด้อรถจอดเป็นแถวทุกคน รอจักรยานนะคะ เดี๋ยวนี้ป่าเห็ด ต้นยูคาต้นกระถินนรงค์นะ อันนู้นป่าใหญ่กำลังออกจากเห็ดจากกำลังออกจากป่าก็มี ป่าแถวนี้ก็ป่าชุมชนเด้อ ทางนู้นทางเส้นทางรอบป่า เห็ดยูคาเด้อทุกคนทุกคน
เฮียนเฮียนเสียงไอ้มันเฮียนเสียงเจ้าดาจิต
อ๋อ คนออกจากป่าก็ออกเด้อได้เยอะไหม เบิ่งแน่ <laughs> ดูไหนเตรียมตะกร้าเลย ป่าเห็ดยูคาทั้งนั้นเลย โอ้ยแกงอร่อยเด้ทุกคนนู่นยายไปแล้ว ไปเดี๋ยวตามยายเข้าป่าเด้อ นู่นนู่นนู่นเข้าป่าหาเห็ดกันไป
เครื่องเครื่อง
นี่ มาอยู่ถอยนะ โอ้ยมีแต่สาวสวยๆเด้อมาหาเห็ดนี่
สาวสวยๆอยู่บ้านตำรวจพันเด้อ
เออบ้านจำลงพันธุ์นะนะออกป่าไปแล้วนะบ้านจักรดานน้องปิดเพิ่งจะมาเด้อมาหาเก็บ
เออกันเนาะ
นี่นะ เออ นี่เด้อก่อนจะเข้าป่าก็ <laughs> กินขนมก่อน <laughs> ขนมผู้เฒ่า
เอาวันนี้ครบแน่เด้อ
<laughs> ยายบอก
ยาย
ยายบอกรู้อีกแล้วเด้อ
ยาย ยายจ๋า
ยายจ๋าวาสานหวานแท้
ยาย ยายสาวจ๋า
ยายเราจ๋า
เอาอันนี้ครบนะ
<laughs> ยายเรา ไปแล้วยายพลิ้วเดินตาม นี่ผักติ้วป่าป่าเห็ด ยอดงามๆอวบๆเก็บให้หมดยาย
พอแล้วไปเก็บที่อื่นอีก
เก็บที่อื่นอีกบ่ ด้วยความคิดถึงจึงมาหาน้ำ ดอกไม้มาฝาก ผูกรักร้อย เอาไว้ ด้วยความคิดถึงจึง มาหานำมาให้ มีดอกไม้มาฝาก ผูกบ่รักร้อย เอาไว้ นี่ เห็ดนะคะเห็ดสีขาว เห็ดอะไรสีขาว เห็ดยูคาขาวนะคะหนอนกินแล้วเนี่ย หนอนกินไปครึ่งนึงแล้ว แย่งหนอนกิน <laughs> นี่นะคะ ดอกสวยๆเก็บ ลูกเอ่อยางนาไปเพาะด้วยอืม เก็บลูกยางนาไปเพาะด้วยนี่ ออกแล้วนะ เก็บไปกับเห็ด
มันเอาจานเถอะฮะ
หนอนกิน กิ้งกือกินนะคะทุกคนนะ เห็ดหวานหวาน
เออ
นี่น่ะ
อืม
เจอ เจอดอกหนึ่ง สวยไหมคะ สวยงาม นี่นี่คือเห็ดยูคานะคะเห็ดขม
ต้มแตกไหม
ยายกินมังคุดป่า
จับจับ
ไหน
หวานอมเปรี้ยว
หวานอมเปรี้ยวเหรอ โอ้
ฮะ
ไปไปเก็บยาย
ว้าย
นี่มังคุดป่า
อืม
ลูกสีเหลืองๆคล้ายๆคล้ายๆฝรั่งอยู่เนอะ แซ่บยายบอกแซ่บบ่ยาย
อืมก็ลองดูสิ
<laughs> ลอง กินมังคุดป่ามังคุดป่า ยายเก็บมาให้
แต่มีซ้าย ไปอาสำหรับ
อืม เปรี้ยวเปรี้ยว เปรี้ยวหวานหวาน กินเม็ดมันได้ปะ
ได้ก็กินทั้งเม็ดนั่นแหละ
อะ มังคุดป่า เคี้ยวทั้งเม็ด อร่อย อุ่น อืมดอกฟองเนี้ย
เออ บางงานเต็มหมดออกหูดอกฝักเนี้ยได้ไงโมเบสเตะลาดอ่ะ
โอ้ ขึ้นด้วยกันเนาะ
อืม
เห็ดอะไรเด็กคลาเด็กคลากี่ห้องเห็ดสัตว์เอ่ย
มานาเด้งบ่
<laughs>
จัดไอ้บ่
นี่ยายได้ <laughs> กระเป๋ายายอยู่ข้างล่างเต็มคุถัง
เป่าหนูก็
<laughs> กระเป๋าใส่เต็มคุถังเลยยายใส่เห็ดข้างบน
เออบ้านเต็มเลยเด้อยาย
เต็มแล้ว มุดป่า <laughs> เคยแล้วบ่ยาย ยายเคยแล้วบ่ มุดป่ามุดป่า สามดอก เจออย่างนู่นยายเจออยู่ อยู่ป่า มุดป่ามา ไม่เห็นเลย ยายเห็นเยอะแยะเลย อุ้ยเจอดอกไม้เจอดอกเข็มป่า ทุกคนดอกเข็มป่างามๆนี่
เคยเลยเลยเคยเลย
ยืนถ่ายรูป
เฮ้ยแม่หนุ่ม
เห็ดร่วงเห็ดโรยนะคะเห็ดแก่
ไปทางยายใหญ่เลย
ยายซุ่มยายซุ่มเด็กหน่อยนี่ตาดีค่ะคัก นี่ นู่น เบิ้งยายเบิ้ง โอ้นั่นน่ะ ยายตาดีคักเด็กหน่อยซุ่มนี่เก่งขนาดต้นบักยางเด้อนี่นี่นี่ที่กินได้ลูก ไหนกินได้สุก
ได้ได้กินเลย
กินเลยใช่ไหม นี่ดอกเขางาม
ตีโน่นคิดได้ได้เยอะ
นู่นยายเก็บบักยาง บักยางป่าเด้อทุกคน ดอกงามงามปุ่นนะป้าดดอกไม้ป่างามคักอีหลี กินบักยางป่าเด้อ เก็บจากต้นเมื่อกี้ อืม อืม อืมเปรี้ยว อืม อืม เปรี้ยวหวาน เก็บผักติ้วป่า นี่ ฟังเสียงไพร
ลูกมะตาด
ลูกมะตาดทุกคน
อยู่ในต้นมัน
ภาษาไทยมะตาดบอก
ตรงนั้นมั่งได้ยินเขาว่า
โอ้ยนี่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 
ต้นแล้ว
ลูกผลไม้ป่า ลูกมะตาด กินไอมันเปรี้ยวใช่ไหม มันเปรี้ยวใช่ไหม
เดี๋ยวต้ม
ไหน
นี่เก็บเอาเถอะนี่
โอ้เจอเห็ดเจอเห็ดด้วย เห็ดแก่ ไหน ใส่ล่ะ
นี่ลูกต้น
กวนนู้น อ๋อไปทางโน้นทางโน้นโอ้นู่นสองดอกเจอละไปเดี๋ยวไป ไปเอาเห็ดก่อนผลไม้เดี๋ยวค่อยมาเอา อ๋อ นี่สองดอก อันนี้เห็ดอะไรยาย กินได้เหมือนกันเหรอ นี่ เนื้อขาวขาว สัตว์ปู โอ้ นี่ต้นเขา นี่ต้นเขา มาตัดป่า ยายเรียกอีกแล้ว
หน่วยทาง
โอ้ยาย
ยางมาแม่ยาต้มไปค่ะ
นี่นี่นี่ยาย ยายเจอสองดอกตรงนี้ ตรงนู้นก็มี
นู่นยางไปยาต้มก็
เออยังใบยอทมนู่นนู่นนู่นสองดอกตรงนู้นนี่ดอกใหญ่เพิ่งเคยเห็น นี่ มันแก่แล้วยายเหนียวไหม โอ้โห ใหญ่มากเลย โอ้ ไปดูยาย ไหนแตะคลา นี่ อืม
ยั่วเหรอ
ถังยั่วยั่วกับบ้าน อี
ไอ้นี่จนไปซีมือท้ายโอ้ยจังไว
เจอแล้วสองดอก
เออ ไทยเซิน
ฉันจะเก็บให้หมดเลย
เก็บเลยเก็บเลยยาย นู่นยายก็เจอทางนู้น อืมเก็บ เก็บลูกยางนาว้ายงอกแล้ว เอาไปเพาะนะคะ ดอกอะไรเนาะงามแท้ มะตาดผลไม้ป่ากินได้มีรสเปรี้ยวนี่ต้นเขา เนี่ยร่วงเต็มเลย ทางนี้เขาเรียกมะตาดเนาะไม่รู้เขาเรียก ภาษาทางการอะไรเนาะ
จากบ้านได้ไงจ๊ะ
อืม ยาย ครึ่งกระตา
อืมไม่ใช่ครึ่งหรอก
ยายได้ครึ่งกระตาอยู่ อนุปสนปูนากระมูล นี่เห็ดผึ้งเหรอ
อืม อืมอร่อยมาก
อร่อยมากเหรอ
มันไม่ขมนะ
นะเห็ดพึ่ง
เหรอ เห็ดผึ้งหวาน
เด็กมุน
อืมจึงคุยแบบแล้วครั้งเล็กแบบโฆษณา
กระมูล ยอดยอดผักติ้ว
อันนี้แถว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 ดูทิมยาหัง จ้ะ
ยาย เบิ่ง ยายยาย
น่าเต้นลงไปเก็บเอายาย
ยาย ยายพลิวได้เยอะสุด
เขาให้เขาให้
เขาให้เยอะมากเลย
หน้าเอ้ยหน้าเอ้ย
อันสีดำนะ
อ๋อนี่มันจะเอา
ตั้งโอ้ย
นี่มันจะเรื่องสีดำมา ได้นมไอ้